เจ็ดปีผ่านไป เจ็ดปีผ่านไปนะ เฮีย ไม่มีดีขึ้นเลย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หนึ่ง Panuwat นะครับ เอาละครับทุกคนครับต่อเนื่องกันนะครับสำหรับค่าย G-Lab และล่าสุดนะครับตอนนี้ Three Man Down ก็ได้ปล่อยเพลงออกมานะครับมีชื่อเพลงว่าคุยคนเดียวเก่งจริงๆเพลงนี้ได้ถูกปล่อยออกมาเมื่อนานมากแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในอัลบั้มของ Three Man Down นะครับแต่ว่าปล่อยออกมาเป็น lyric ให้พวกเราได้ฟังในช่องทางต่างๆนะครับรวมถึง YouTube ด้วยตอนนี้นะครับก็ได้เลิกของการปล่อยตัว เอ็ม วี ออกมาแล้วนะครับและกิจเองก็บอกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ตัวเองทุ่มทุนแล้วก็ตั้งใจแสดงตั้งใจเล่นสุดๆถึงกับเดินทางลงทะเลเลยกันเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไป React ไป Recap ไปพร้อมๆกันกับคุยคนเดียวเก่งและหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ Three Man Down ปล่อยไป Tilly Birds ก็จะออกเพลงใหม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะธรรมดานะครับอยู่ค่าย G-Lab เหมือนกันเราขายวงเพื่อนทั้งสองพร้อมกันเลยทำไมจะไม่ได้ได้ <laughs> นี่แค่คำเปยนะบอกว่าเธอคงจะคุยไม่เก่งเลยไม่ตอบฉันเธอคงจะคุยไม่เก่งเลยไม่สนใจกันโอ้ บ้า G-Lab อ้าวก็เป็นอ่าหนึ่งในโลโก้วงด้วยและก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ ด้วย สุดๆว่ะเพื่อน โหหน้าเปื้อนมาเลยชายหนุ่มคนนี้ส่งข้อความออกไปตลอดหนึ่งร้อยสิบสามวัน อ่า เออแบบนับนับวันว่าอยู่บนเกาะนี้มานานเท่าไหร่แล้ว เขาไม่เคยได้รับการตอบกลับเลย หนึ่งร้อยสิบสามวัน <laughs> กูคิดออกแล้วทำไมต้องหนึ่งร้อยสิบสามวันหรอ อืม โอ้โห มือลอยสุดๆอือหือ แม่ สมกับ นักแสดง บทบาทสุดเยี่ยมยอด ที่เขาได้ไปเล่นใน Netflix นะครับผม
คืนนี้ทนไม่ไหวถึงห้ามใจสักแค่ไหนเป็นฉันเองที่ร้อนใจเลยพลั้งมือก็ทักไปสุดท้ายเธอไม่สนใจและฉันเองต้องเสียใจแบบเนี้ยทุกท
หนังสือเก่าๆสีแดงด้วย ใส่ขวด และคืนก็ซัดกลับมา
ฉันนี้มันหนักขวาแต่ฉันยังไม่อ่อนล้ายังทักไปหาเรื่องคุยเป็นอย่างไรยังห่วงใยสุดท้ายเธอไม่สนใจเป็นฉันเองที่เสียใจแบบเนี้ยทุกที
ฉันหนักกว่า โอ้มีในจุกด้วย เออ แชทหนักขวาเธอไม่สนใจ แล้วก็มาเสียใจเอง โอ้ยจับปลาจับปลา อ๋อ ได้ข้อความแล้ว ไม่มี ทักทักครับ เออ อ่านแล้วไม่ตอบ อ๋อ ทำอะไรอยู่ เฮ้ยเพลงนี้ดีมาก เอ้ยเพลงนี้แมสแน่นอน <laughs> แล้วแบบคุยคนเดียวเก่งจะเป็นบ้าแล้ว เฮ้ยมีเพื่อนมา I miss you <laughs> ไม่เขียน เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือแต่เขียน I miss you
เธอคงจะคุยไม่เก่ง
อุ้ย อยู่มานานจัด
เลยไม่ตอบฉันเธอคงจะคุยไม่เก่งเลยไม่สนใจกันเธอคงจะคุยไม่เก่ง
เธอรู้ไหมที่นี่สวยมากเลย โอ้โหหนักขวาสัส อ่านไม่ตอบด้วย ตอบเราหน่อยจี้
เธอเลยไม่รักกัน
<laughs> อุ้ยได้ข้อความแล้ว ยังไง โอ้โหรอจนหนวดขึ้น
เออ
โอ้ ตอบมาแค่นี้ แต่ก็ยังดีที่ตอบนะ อ่าหน้าตาดีใจ
ทุกครั้งที่เธออ่านมันฉันก็ชื่นใจ พอได้เห็น
เดี๋ยวนะ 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 เพิ่งนึกได้ ขอฟังเสียงอ้าใหม่ได้ไหม เพิ่งนึกได้ กูว่าเสียงมันคุ้น
รักกัน เออ
อ๋อคิดไปเอง ว่าเสียงเหมือนเหมือนเคยได้ยิน แถวคนที่ยืนอยู่บนโพเดียมบ่อยๆ <laughs> เพื่อนดีใจด้วย โอ้จุดพลุ
ตาจะไหล
โอ้เพลงติดหูเลยฟังรอบเดียวร้องได้เลย
ก็พอแล้ว
โอ้
ให้คุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร
เอา กินบอกปล่อยกูไว้นี่แหละ ไม่ต้องเอากูออกไป <laughs> ทำไมมึงไม่กลับกับเขาเอาเพิ่งนึกได้ Three Man Down ก็คือ Three Man Down ไปยังเข้ามาเนาะ ซาวเซิร์ฟอะไรก็แบบโอ้โห เอ้ยเดินทางแล้วป่ะ เรือเล็กออกจากฝั่งแล้ว ยังไง อืม อ่ะโอ้โห คือไง ได้รับข้อความแล้วแต่ คือไงเอามันก็คือข้อความที่ที่เขาส่งไปแต่ว่า เอ้า เอาไงวะ ยังไงวะเอายังไม่จบ เจ็ดปีผ่านไป เจ็ดปีผ่านไปนะ เฮีย ไม่มีดีขึ้นเลย เขายังไม่ได้รับการตอบกลับอืม เพราะมันไม่สนใจไง ไอ้เหี้ย เจ็ดปีแล้ว ไปเกาะสีชังด้วย ก็ไม่เป็นไร สิ่งของที่ใช้ประกอบฉากทุกอย่างทางเราได้เก็บกลับมาทุกชิ้นรวมถึงทำความสะอาดหาดให้อยู่ในสภาพปกติอ่า โอเค เพื่อคนจะเข้าใจผิดนะก็อุตส่าห์พิมพ์มาบอกแบบใส่มาใน เอ็ม วี ด้วยโอเค แต่ไอ้ฉากนี้คือยังไงวะ ก็คืออ่ะออกเรือ ขนข้อความไปด้วยอ่ะนะมีขวดโหลขวดข้อความขวดความในใจที่อยากจะบอกกับคนคนนั้นนะขนไปด้วยอ่ะพยายามพายเรือออกไปด้วยสีหน้าสุดแรงเกิด <laughs> ขอโทษกิจเราขอโทษ อ่ะ วันเวลาผ่านไปนะ โอเค ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีพยายามออกไปทุกที่สู้กับปัญหาทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้ว ข้อความแม่งก็ไม่ถึงไอ้เหี้ยใช่ปะความหมายคือแบบนี้ปะก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีก็ติดอยู่ในเกาะเดียติดมาเจ็ดปีแล้ว หัวร้อนยืนมอง ซึ้ง แล้วถอดวิกคืออะไรปะ แปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรอันนี้ไม่เข้าใจว่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องมาเฉลยแล้วนะเพื่อน แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นเฉลยก็ได้มั้ง คุยคนเดียวเก่ง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดปล่อยมาตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ สองแสนวิวแล้ววันนี้เนี่ยภายในหนึ่งวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหนึ่งล้านคือ Three Man Down ก็คือ Three Man Down วันยังค่ำเลยดีซาวเซลอะไรก็คือ Three Man Down เนื้อเพลงก็ดี เอ็ม วี ก็คือ ใช้ได้เลยนะครับผมเพื่อนเล่นมาแบบนี้เลยก็สนับสนุนดีจัดๆสำหรับใครที่แชทหนักขวาลองกลับหัวโทรศัพท์ดูครับจะหนักซ้ายแทนให้ <laughs> กลับด้านคิลลี่เบิร์ด <laughs> มาละตัวแรงบอกว่าเจ็ดปีแล้วเขาแทบไม่ตอบเลยแปลว่าเขาคงไม่เคยฟังเสียงพวกเราเลยเนาะเนยเปลี่ยนคนคุยเหอะ <sighs> ผมเชื่อว่าก็พยายามจะเปลี่ยนคนคุยมาหลายคนแล้วนะแต่มันไม่ยอมไง <laughs> มันไม่ยอมดี ดีดีนะครับผมไปฟังกันเยอะๆนะครับผมกับคุยคนเดียวเก่งของ Three Man Down นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงมากๆนะครับที่อยู่ในอัลบั้มของ Three Man Down นะครับอันนี้ก็ทำเป็นอัลบั้มออกมาเลยเพราะนั้นก็อย่าลืมไปฟังกันในทุกช่องทางนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับรวมถึงคนที่ฟังใน JOOX ก็สามารถ search คำว่า Three Man Down ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับฟังได้ทุกเพลงนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ